สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การจัดงาน หนึ่งร้อยสิบเก้า ปี เส้นทางท่องเที่ยวเชื่อมโยงตามรอยพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จประพาสในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างสอง ได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดอุทัยธานี จังหวัดกำแพงเพชร และจังหวัดพิจิตรครับ
Good evening, ladies and gentlemen. Welcome you all for the celebrations that the one hundredth year and ninety years of this for celebrate together for going back in time the memorial days of the King Rama the Fifth of Thailand and the ministries of that is for พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว the Kingdoms of Thailand.
ซึ่งครั้งนี้ถือเป็นการจัดงานในครั้งที่สองของปีนี้นะครับ ซึ่งครั้งแรกผ่านไปเราจัดกันที่วัดอุโบสถาราม จังหวัดอุทัยธานี และครั้งนี้จัดกันที่วัดพระปรางเหลือง จังหวัดนครสวรรค์นั่นเองครับ
And this is for the events that we have a second time already on here. Also, the first time that we have is in the uh, Uthai Thani province in Uposatharam Temple.
ในโอกาสนี้ขอกราบสวัสดีท่านประธานของเรานะครับนางสาวชุติพรเสชังนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ครับ
Please welcome the presidents of today, the governors of Nakhon Sawan province.
พร้อมด้วยท่านนายอำเภอพยุหคีรีนะครับท่านธีรเมธเทพวิชัยศิลปะกุลนะครับ ท่านรณกรเผ่าวิจารณ์นายอำเภอเมืองนครสวรรค์ท่านธนสิทธิ์คำท่านธนสิทธิ์ศรีคำพานะครับหัวหน้าสำนักงานจังหวัดนครสวรรค์ครับท่านนุจรินทร์พัฒน์ธีรบุญยะวัฒนธรรมจังหวัดนครสวรรค์ท่านพรทิพย์แจ้งกำเนิดนะครับวัฒนธรรมจังหวัดอุทัยธานีท่านอัญชลีกุลบุตรนะครับตัวแทนวัฒนธรรมจังหวัดพิจิตรครับ
All the great staff for joining for today in the commissions of the officials of Nakhon Sawan and also the four province.
พร้อมด้วยท่านอภินันท์มุสิกพงศ์นะครับวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชร ท่านเยาวภาพันโนภานะครับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ท่านสุภลักษณ์สรุติรัตน์วรกุลนะครับแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ท่านอภัยศรีเริงล่านะครับสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานท่านพนิดาวานิชรัตน์นะครับพาณิชย์จังหวัดนครสวรรค์ท่านพันศักดิ์ศรีทองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครสวรรค์ท่านณภัทรสื่อสุนทรานนท์นะครับปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ท่านร้อยตำรวจตรีวิรัตโตอิ่มนะครับนายกเทศมนตรีตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักครับ
And this is for all the great staff for joining today for the president also the grand ceremony will have in a few minutes. สำหรับในตอนนี้นะคะเอ่อเราจะขออนุญาตเรียนเชิญรวมถึงนะคะกล่าวต้อนรับนะคะสำหรับทุกท่านที่มาร่วมด้วย นอกจากนี้แล้วยังมีหน่วยงานอื่นด้วยนะคะ อย่างเช่นสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ถูกต้องครับนะรวมไปถึงท่านไพลินโตอิมนะครับรองนายกเทศมนตรีตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักนะครับท่านอภิยาทิพธนพรเจ้าพนักงานธุรการชำนาญการครับท่านพีระคำศรีจันทร์ผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชนท่านเอกราชเสมาทองนะครับนักวิชาการศาสนาชำนาญการพิเศษรวมไปถึงท่านศักดิ์ชัยผูกไมตรีนะครับผู้อำนวยการกลุ่มงานบริหารยุทธศาสตร์กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างสองขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้อย่างสูงด้วยครับ
สำหรับการจัดงานของเรานะคะขออนุญาตนำเรียนเรื่องของการจัดงานพอสังเขปนะคะการจัดงานในครั้งนี้มีทั้งสิ้นสี่ส่วนด้วยกันค่ะส่วนแรกคือที่ทุกท่านนั่งอยู่ตรงนี้นะคะนี่คือการแสดงแสงเสียงอิงประวัติศาสตร์ที่จะพาย้อนรำลึกไปถึงเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่พระองค์ทรงเสด็จมายังจังหวัดนครสวรรค์นั่นเองค่ะส่วนที่สองนั่นก็คือการสาธิตอาหารพื้นถิ่นนะคะและอาหารสดเสวยบริเวณใต้ร่มไม้ค่ะและในส่วนถัดไปนั่นคือการแสดงนิทรรศการเพื่อจะทำให้ทุกท่านได้เห็นว่าในประวัติศาสตร์นั้นมีภาพเก่าเล่าเรื่องอะไรบ้างและส่วนสุดท้ายคือส่วนที่สี่นั่นก็คือเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาได้ทำการบวงสรวงสักการะบูชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ Dear all the guests that we have for our four parts of this event also the first one is here we have the light and sound show and the second from next to the trees that we have for a testing for the food of the King Rama five that the favorite one also for a next exhibitions the information about the histories of the King Rama five that for once in Nakhon Sawan province and the last in this morning we have done is about the warships on the, uh, the King Rama five of Thailand.
ซึ่งลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการแสดงละครประกอบแสงสีเสียงซึ่งเราจะนำเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเสด็จประพาสของพระองค์ท่านนะครับมานำเสนอเรื่องราวที่สำคัญรวมไปถึงวิถีชีวิตความเป็นมาความน่าอยู่ของจังหวัดนครสวรรค์และกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างสองด้วยนะครับซึ่งเรื่องราวจะถ่ายทอดผ่านการแสดงละครประมาณไม่เกินหนึ่งชั่วโมงท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถนะฮะรับชมและก็เตรียมอุปกรณ์ถ่ายภาพเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกว่านี่คือเรื่องราวที่สำคัญอีกครั้งหนึ่งนะครับของพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ของเรานั่นเองครับ
ท่านผู้มีเกียรติอาจจะสงสัยว่าทำไมเราสองคนถึงต้องยืนอยู่ตรงนี้ท่ามกลางสายฝนนี่คือจากหัวใจเพราะว่าการแสดงของบริษัท Starlight and Sound โดยที่ทางท่านวัฒนธรรมจังหวัดนครสวรรค์ได้รังสรรค์งานนี้ขึ้นมาเพื่อทุกท่านดังนั้นเราอยากให้การแสดงสมบูรณ์ที่สุดช่วงเวลาที่เราได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้คือช่วงเวลาที่เรากำลังเช็คระบบทั้งหมดเราสองคนยินดีที่จะอยู่ตรงนี้เพื่อให้ระบบทั้งหมดนั้นครบถ้วนสมบูรณ์ในการแสดงโดยบริษัท Starlight and Sound และสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ช่วงนี้ขออนุญาตปรบมือให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องในการจัดงานในครั้งนี้ทุกๆท่านด้วยนะครับ เรียกว่าถึงแม้ว่าฝนจะตกลงมาแต่ว่าพวกเรายังเต็มใจยินดีแล้วก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดนั่นเองนะครับเอาล่ะตอนนี้นักแสดงของเราเตรียมตัวพร้อมแล้วนะครับระบบต่างๆน่าจะเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ขอนำทุกท่านนะครับเข้าสู่การแสดงละครประกอบแสงสีเสียงอิงประวัติศาสตร์นะครับเรื่องราวของพระปิยมหาราชซึ่งผ่านการแสดงละครจากนักแสดงมากมายหลากหลายท่านด้วยกันนะครับ ตอนนี้ทุกท่านพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วอย่างนั้นผมขอนำทุกท่านนะครับเข้าสู่การแสดงละครประกอบแสงสีเสียงซึ่งมีชื่อชุดว่าใต้ร่มพระบารมีสุขสำราญตำนานตามรอยเสด็จประพาสต้นมณฑลนครสวรรค์ได้ณบัดนี้ครับ
Ladies and gentlemen, this is behind us that for the real locations that the King Rama Five of Thailand have went for all the people for the Of Nakhon Sawan Province. And now we are get back in time together to Light and Sound Show for the many stories of the Kingdom of Ice, the Kingdom of Thailand.
ข้าวรพุทธเจ้า เอามโนและศิรากรา นพระภูมิบาทบุญยดิเรกบรมจักริน พระสยามริน พระยศ ศิราพร้อมพระบริบาล พระพุทธรักษา ประชาเป็นสุข สันขอ บันดาล ประสงค์ใด จงสถิต ดัง หวังบริหารฤทัย ดุจจะถวายชัย ชย